ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่าน มือนี้นะครับพานจอย สิพา FC มาติดตาม เฮ็ดอาหารครับทำอาหาร นี่ครับพี่น้องมาตามพานจอยมาครับ ขัวกบครับขัวกบ
อืม
ขัวกบครับพี่น้อง เออ เอาแค่นั้น นะครับ
อินเตอร์
อิน อินเตอร์คุณนายกับเจ้านายเพิ่นมายามครับพี่น้องบ้านกกวดท่านผอท่านคุณนายผอท่าน
เนี่ย
อบตนะครับ นั่นเป็นน้องสาวมื้อนี้เพิ่นมาทำอาหารให้กิน มาทำ
มามาทัวร์มาทัวร์
อาหารให้พันจอยกินครับมื้อนี้ มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เดี๋ยวตักขึ้นก่อนค่ะ
อ่ะนี่ครับ ขัวกบครับขัวกบ
ฮ้อนฮ้อนค่ะ
นะครับขัวปลา
ฮ้อนค่ะฮ้อน ถ้ากินข้าวปลา
กินข้าวปลามื้อนี้
เปลี่ยนบรรยากาศการกินข้าว
เป็น ครับเป็นโอกาสดีนะครับมื้อนี้ FC ทุกท่าน นะครับ พานจอย คุณนายประเทศสุขแล้วพานจอยจะซิมให้พี่น้องให้แฟนคลับได้ติดตามไปพร้อมๆกันว่าแซ่บหน่อยแซ่บหลายนะครับฝีมือคุณนายแล้วอ่ะเอา
ไปเด็กน้อยค่อย รสชาติมันค่อยกลมกล่อมไปน้ำกัน
สมแท้เลยนะครับใช่
เออเดี๋ยวนะเอาให้มันสมแท้ใช่มันสม นี่
เสียงเคียง
โอ้ยยังคือไต่เห็นแล้วไต่น้ำใจพูน่ะ ยางไต่
สุดยอดเลยค่ะเป็นตาแซ่บ
นอนพักผ่อนสมองเนาะ
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง หน้าฝนก็สีเขียวจะอุ่มดีเนาะ
มาจากบักขามครับ
หน้าฝน
FC พี่น้องนี่ ขามสมครับ ต้องให้พันจอยที่พันจอยที่เสนอไปคลิป ต้นก้อนนะครับ ขามสมพื้นบ้านครับ ลูกบิ๊ก สม สมจนสิอดหลับตาบ่ได้ครับพี่น้องนี่
ตาบอดเขมือน
ครับ สมสุหลบอดหลับตา ที่ให้พันจอยที่พันจอยที่นำเสนอ FC นะครับคลิป ที่แล้ว มาเมื่อนี้ครับบักม่วงได้ออกดอกนะครับ ออกดอกตามฤดูกาลของเขา นะครับเดี๋ยวไปที่เห็นดอกขาวจันพันธุ์ครับพี่น้อง
พันอย่างมาบอกคนนี้
ครับ พานจอยนะครับพานจอยคนต้นน้ำซี นะครับ FC แฟนคลับที่มาเที่ยวนะครับพานจอยยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ มาปูปลาหน้าน้ำพอได้กินครับ FC
เยอะแยะเยอะแยะพอพอกินดอกเยอะแยะ
ครับเยอะแยะ FC นะครับที่มาตั้งเต็นท์เดี๋ยวมาพักแรมนะครับตามตามธรรมชาติกลับมาครับเรียนเชิญนะครับพานจอยยินดีต้อนรับนะครับ
แฟนขับมาเลย
มาเลยครับมาเลย นี่นี่ครับ ธรรมชาติ นี่ ธรรมชาติล้วนๆครับบ่ใส่สารเคมีครับให้พันจอย บ่ใส่สารเคมีครับปลอดสารเคมี นะครับ ธรรมชาติล้วนๆน้ำครับ นี่คือบ่อป่าแต่ละบ่อนะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านอยากมาก็เชิญ บักม่วงกำลังกินส้มพุ่นล่ะแม่ย่างไปหาบักม่วงอะไรพุ่นม่วง
มาได้ค่ะส้มตำ ส้มตำเลือดรสส้มตำเป่าปาก มื้อนี้มากินข้าวปลา บ้านลุงจอยป้าขวัญนะคะ สะออน อันสวนเพิ่น
มาตักพี่ตักพูดตักพี่ก็ได้วะจมไม่เดือดเนาะ
ตักตักญี่ปุ่นเหรอจ้า
นี่ละ
ฮ้อนเด้อครับพอจะจะจำแหงเด้อฮ้อนครับ มือผมมันด้าน
อาหารบ้านเรา
มันด้านที่มือมือผมด้านเดียวกันมือผมด้านทำไว้เลย
ต้มตำด้วยค่ะ
ครับทำไว้เลยครับมือผมมันด้าน ผมมันด้านจะมือหรอก หน้ากระด้านเลยนะมันว่า
คักหลาย
เอาไปพูดเนาะเอาไปพูดเนาะเอาพูด
ตาผมอยู่ไหน
ตาที่ข้างบ้าน
นั่งกินที่แล้ว
มาได้มาจากเทียมาเบิงสวนเพิ่นจะสะออนมีแต่แนวกินเด้อค่ะเด้อ ส้มตำ ส้มตำแซ่บเวอร์ค่ะ แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์
แม่งจำบ่คงเก่
ค่ะตำบักหุ่งด้วยมาแม่เจ้า
โอ้เป็นแต่แซ่บเด็ดอย่างเงี้ย แซ่บแต่แซ่บ
คนฟังเสียงขวดโคกเสียง
เชี่ยสายทั้งเสียแม่ ทั้งบ้านอย่างนี้
ส้มตำ
ผมบ่ได้ปูดองมันเนาะ
อร่อยมากเลย
ปูดอง
เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อพี่น้อง ส้มตำแซ่บแซ่บ มากินข้าวปลามื้อนี้ค่ะ เฮ้ย จังมันคักจังมันคัก
เราพยายามเราคิดว่าน้องอะไรเราจบมาที่เจ้าเนี่ย
แล้วทางก็ไปบอกเนี่ยสามตัวที่ตัวก็ไปบอกไป
อืมบอกเลย
ไปเฮ็ดบุญหากัน
ย่างแม่นบักครับผมมา
ผมหักความนั่นกัน
ตะกล้องอย่ามาใกล้ๆครับ
มาโอ้ย
มานี่ครับนี่ครับพี่น้อง
เนี่ย
อาหารปลาหน้าตามันน่ะ
อ่านปลา
หน้าตาครับโอ้ย
ผู้มีบุญคอยได้กินเด้อ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ผู้มีบุญบ่ได้กินดอก
นะครับมานี่ส้มตำครับส้มตำผู้นายแล้วตำโอ้จะแซ่บ พักมาเนี่ยโอ้ ครับครับ FC ครับแฟนคลับมา
นี่ผงชูรสเนี่ย
พี่น้องมา
เอาขวดมาตั้งกันแน่
นะครับ พี่น้องครับ FC ครับ แฟนคลับ พานจอยจะขออนุญาต FC ทุกท่านกินข้าวจากเขานะครับ พ้อกันคลิปหน้า
เออ
พ้อกันตอนหน้าครับ พี่น้องครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ
อันนี้แก้วไง
อันนี้ครับอันนี้ของผมอ่ะ
แซ่บหลายแซ่บหลายแซ่บหลาย
โอ้ยครับจ๋า
มันนี่นะ ระวังเด้อเดี๋ยวจะไว้มะขามเด้อนะ
ว่าผมบ่มีบุญบ่ได้กินดอก
มะขามเด้อ
แล้วก็ผู้เชี่ยวดีใครอยู่
กูบ่มีเกี่ยวเลยสิ
นี่มือปากกันเลยนะน้องนี่มือปากกันเนาะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านครับ หลังจากพานจอยกินข้าวแล้วนะครับ พานจอยก็จะขออนุญาตไปส่งตากล้องส่งคุณนายเราที่บ้านก่อนนะครับ อ่าฉะนั้นแล้วถ้าสงสารพานจอย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพานจอยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ